นะครับ ไม่มีคอเลยครับ ไม่มีคอเลยแต่ชนะได้ เรามาดูกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับผมนะครับภูนะครับ แล้วก็เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตนานนะครับ ตอนนี้ก็พลังแค่ประมาณ 20 ล้านเองนะครับ ก็ นะครับพอทุกๆไทยนะครับ ไม่ค่อยได้ เล่นแบบเติมเงินแล้วนะครับ เล่นเป็นสายฟรี เพราะงั้นเนี่ยการวางแผนตัวละครนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากครับ วันนี้ก็จะมาแบบ โชว์ trick ดีๆนะครับว่าการดูเรียลไทม์เนี่ยมัน ผมจะโชว์การต่อสู้ของผมให้ดูนะครับ ก็คือผมก็เล่นทุกซีซั่นนะครับ ก็ ขึ้นเป็น rank 2,800 ตลอดนะครับ rank ลานประลองระดับ master นะครับผม นะครับ ก็ทุกซีซั่นนะครับมันมีซีซั่นหนึ่งนะไม่ได้นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้ว่างเล่นตอนนั้นนะครับ แต่อันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะขึ้นตรงนี้หมดเนาะ แล้วก็ตัวละครผมเนี่ยก็จะไม่ได้ตาม meta ขนาดใช้ตัว SSR plus หรือ SSR บวกเนี่ยไม่ได้ใช้เลยสักตัวเลยนะครับผมก็ใช้แต่แบบ ตัวละคร SSR ธรรมดานะครับ ถามว่าผมขึ้นมาตรงนี้ได้อย่างไรนะครับผม นะก็ต้อง สกัดแผนนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิค วันนี้นะผมจะมาโชว์นะครับ ก็ พอเราขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราก็จะ แบนคอนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย การที่เราไม่มีตัวละคร SSR Plus นะครับ เราจะต้อง วางแผนมาดีหน่อยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราจะสู้ไงสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าสิ้นเดือนเนี่ยมันมีเปิดให้เล่นฟรีนะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็อันนี้จะมาโชว์ให้ดูนะว่า บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีคอครบนะครับ เราก็จะสามารถสู้ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับการต่อสู้วันที่ 20 นะครับ 28 นะวันสุดท้ายนะครับผม 17 28 นะครับผมสังเกตนะครับ ผมจะใช้เซตนี้ตลอดเลยนะครับมูเมงไรเดอร์นะครับ จากพัดเด็กSSR Plus นะครับ ตัวนี้เป็นเขาเปิดให้ฟรีนะผมเลยเอามาใช้นะ ก็คือ ตัวนี้ครับใช้เซตนี้ตลอดเลยนะครับ โซนิกเกลวิน นะครับผมถ้าเราโดนแบน ไอตัวโซนิกเนี่ยเราก็ต้องใช้เซตนี้นะครับผมสังเกตนะพวกนี้ผมไม่มีคอนะว่าชนะหมดเลยนะครับ ชนะรัวๆเลยนะครับ ทั้งที่เจอแบบมีคอนี่เราควรจะ จับแบบ แพ้ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ผมเซตไล่ตรงตีครับ ก็คือตั้งใจแบนคอปูบอมนะครับ ให้เขาเล่นคอเกียโรครับผม แต่ว่าพยายามให้ speed เขาเนี่ย น้อยกว่าเราเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างนะครับ การเล่น เซตนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเซตที่ชนะรัวๆนะครับ นี่ครับก็แบนนะครับปูบอมแล้วก็ขอแบนโซนิกนะครับผมตัวนี้ นะครับก็สังเกตนะก็ผมตั้งใจนะเอาเกียโรขึ้นมาเนี่ยให้เขาแบนคอผมนะ เกรียนนะครับแต่ว่าวิธีเนี่ยใช้ได้ผลนะครับ ข้อสำคัญเลยก็คือเราใช้กลวิธีเนี่ยเอามูเมงไรเดอร์นะครับเป็น buff max speed นะครับไม่มีคอเลยครับไม่มีคอเลยแต่ชนะได้ เรามาดูกันนะครับผม นะครับเราเล่นเซตนี้เนี่ยตัว นี่ครับมูเมงไรเดอร์กับ ตัวแฟลชประกายแสงเนี่ย speed จะแบบขึ้นสุดนะครับอันนี้ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับคือ speed เขาต่ำกว่าเรานะครับ อันนี้ นะครับสังเกตว่า speed เรานำเนี่ยเราจะเคลียร์ก่อนนะครับผม อันนี้จะง่ายหน่อยครับ นี่ครับอันนี้ก็จะจบแบบ easy easy เลยนะครับง่ายๆ แล้วก็เอาตัวที่แบบสูสีหน่อยนะครับผม สูสีหน่อย นะครับเอาตรงนี้นะครับเป็น นี่ครับเซตนี้ก็ได้ เขาคอเกียโลนะครับมีวัคซีนแมน อันนี้เนาะ มา นี่ครับก็พยายามแบนคอปูบอมนะวิธีนี้ก็จะแบนเขาไงเล่นเร็วนะครับเล่นเกมเร็วด้วยเพราะว่าปูบอมมันเกาะมันอยู่นานนะครับผม นี่ก็รอเอาเกียโลนะครับรอให้เขาแบนนะครับผม แล้วก็เอาตัวที่ไล่โจมตีเน้นๆนะครับอย่างแฟลชประกายแสงนะแล้วก็ยุงแดงกินเกลียนนะครับ no call แต่วินได้ นะครับ แต่ข้อสำคัญเนี่ยแผ่น speed เราต้องมีสูงกว่าเขานะครับมูเมงเนี่ย แล้วโซนิกต้องโดนแบนนะเราถึงจะเล่นแบบนี้ได้ นะครับ speed เราจะออกก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับใส่ buff นี่ครับแต่ว่าเด็กลงนะครับ นี่นะครับชนะแบบนี้แล้ว นี่นะครับผม ง่ายๆเลย นะครับกรณีนี้ก็ เล่นอย่างเงี้ยครับก็ชนะเยอะอยู่นะครับช่วงหลังๆมานะครับแต่ก็ นะครับ ผมเล่นสายไม่เอาคอปูบอมนะครับมันก็จะเล่นจบเร็วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการเก็บจำนวนตายเยอะเนี่ยก็ทำให้เรา ขึ้นไปสู่อันดับสูงๆได้ไม่ยากด้วยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยู่แบบในสายเติมนะครับ เราจะมีตัวละครแบบว่าเป็น SSR Plus เยอะเลยนะครับแล้วเราจะขึ้นไปสูงๆเนี่ยยากนะครับผม ตอนนี้ผมเอาแค่ขึ้น 2,800 ก็พอใจแล้วนะครับผม นะ ก็จะได้รางวัลแม็กแล้วนะครับ โอเคครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเทคนิคการดวลเรียลไทม์ แบนแบบ ไม่ใช้ตัวละครคอนะครับผมไม่เอาคอแต่ว่าหลอกเล่นสายไล่โจมตีนะครับ ยังไงครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ